ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะก็อยู่กับศิลปินท่านหนึ่งนะคะที่อยู่ในวงการมานานแล้วเช่นกันและวันนี้ก็ได้มาร่วมงานนะคะกับงานฌาปนกิจนะคะของพี่ไผ่บุรีรัมย์นะคะซึ่งเป็นศิลปินตลกที่อยู่ในวงการมานานแล้วเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ เป็นพี่สุขสันต์วันสว่างเจ้าของเอ่อรำวงย้อนยุค
ครับผม สี่ภาค
นี่นะคะที่หลายคนรู้จักกันดีนะคะกับพี่สุขสันต์วันสว่างค่ะก็อยากจะให้ฝากผลงานไปยังพี่น้องประชาชนที่กำลังติดตามรับฟังรับชมอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ครับตอนนี้เดี๋ยวไม่นานก็ออกพรรษากันแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้รำวงก็เริ่มจะกลับเข้ามาสู่พื้นที่เดิม
ค่ะ
ตามวัดตามวาก็จะเริ่มมีรำวงกันแล้ว
ค่ะ
ก็ฝากบรรดามีรักรำนักรำทุกท่านนะ
ค่ะ
การรำวงนี่ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย
ค่ะ
ที่ได้ดีอย่างหนึ่งเพราะงั้นผมแนะนำถ้าอยู่มีรำวงคณะไหนก็แล้วแต่ไปเล่นใกล้บ้าน
ค่ะ
ไปรำครับไม่จำเป็นต้องเป็นคณะผมหรือเป็นคณะใครก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การรำวงนั้นเป็นการสร้างสุขภาพ
ค่ะ
ให้พลังงานตัวเองเขาบอกว่ารำวงและอายุยืนนะ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นท่านใดที่ชอบรำวงแบบบ้านๆแบบเรื่อยๆก็ติดตามกันหากวงผมวันผมในวันวันที่สองนี่จะเล่นที่สมาคมชาวปากใต้
ค่ะ ค่ะ
ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นงานของ ชมรมชาวปากใต้ อำเภอปากพนัง
ค่ะ
นครศรีธรรมราช
วันที่เท่าไหร่นะคะที่สอง
วันที่สองธันวา
โอ้อีกไม่กี่วันแล้วเนาะ
อยู่ใกล้ๆใกล้ๆแล้ว
จ้าวันที่สองธันวาก็คือวันเสาร์
ช่วงนี้พอ
เสาร์ที่สอง
ออกวัน
ไอ้วันวันวันเสาร์ที่สองอะไรนะคะ
สองธันวาคม
ธันวาอ๋อเดือนเดือนธันวานะคะคุณผู้ชมค่ะอ่าค่ะ
อ่า อ่าเราจะเริ่มมีกันแล้ว
จ้ะแล้วก็อยากจะให้พี่สุขสันต์ วันสว่างพูดถึง เข้ามาในวงการนี้ได้อย่างไรคะเข้ามาอยู่ในวงการศิลปินเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ครับ
เป็นนักร้องลูกทุ่งอ่ะเข้ามาอยู่ในวงการได้ยังไงให้พูดโดยแบบประวัติย่อๆนิดนึงค่ะ
เข้ามาอยู่วงการในตั้งปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
อ่าเป็นนักร้องประกวดล่ารางวัล ทำงานวัดแล้วก็ได้แชมป์ที่ฟาร์มจระเข้แล้วก็
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นคนที่พาผมเข้ามาวงการคนแรกเนี่ยคืออาจารย์ชุมพรเหมทานนท์
ใครนะคะ
ชุมพรเหมทานนท์นักแต่งเพลงภาคใต้
อ๋อ จ้าจ้า
พาเข้ามาอยู่บริษัท พี จี เอ็ม Record
ค่ะ
ก็ออกอัลบั้มชุดแรกเป็นเพลงทางภาคใต้
อื
แต่ก็
ม
ก็ยังไม่ได้รับความนิยมเพราะว่าเป็นเพลงใต้เนี่ยคนก็ฟังกันน้อย
ค่ะ
จังหวะมาเจอพี่ศักดิ์ปากพนัง
ค่ะ
พี่ศักดิ์ปากพนังเนี่ยเป็นคนที่จุดประกายให้ผมได้เป็นสุขสันต์ วันสว่าง
อืมที่มาที่ไป
พา ใช่ก็พาผมก็มาฝากบริษัท
ค่ะ
โฟร์ เอส Studio
อ่า
ในยุคนั้นจะเป็นบริษัท โฟร์ เอส Studio
โฟร์เอส
บริษัทบริษัทเดิม
ค่ะ
อ่าซึ่งเขาปิดตัวไปแล้ว โฟร์ เอส Studio เนี่ยบริษัทเริ่มแรก
ค่ะ จ้ะ
ก็พาเข้ามาอยู่ในยุคนั้นจะมีผมมีทศพลนิมพานเยอะญาติเยอะกาญจนามาสิริ
ค่ะ
ศรีไพรแท้ห้าคน
ค่ะโอ้เรียกได้ว่าก็อยู่ในวงการมานานแล้วเช่นกัน
ก็ ในปีสองพันห้ ร้อยสามสิบห้า
ค่ะนะ
แล้วก็ ออกอัลบั้มชุดแรกก็คือสงกรานต์บ้านนา
ค่ะ
แล้วก็ได้รับความนิยมคนรู้จักได้มีงาน
อืม
ในห้างมานิตศรีเลี้ยงก็ตั้งชื่อให้ว่าเป็นสุขสันต์วันสว่าง
ค่ะนะคะ
ก็ก็เลยได้เป็นที่มาที่ไป
ค่ะยังไงก็อยากให้พี่สุขสันต์ฝากผลงานนะคะมีอะไรที่อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ก็ฝากได้เลยช่อง YouTube อะไรก็ว่ากันไปฝากได้เลยค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ผลงานผลงานชุดใหม่ก็ออกมาแล้วเพราะว่า
ค่ะ
ผมจะเน้นไปทางรำวงแล้วเพราะตอนนี้เราทำรำวงสี่ภาค ผมมีเวทีรำวงมีฟอร์มมีทีมงานเองหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เริ่มออกพรรษานี้เราก็จะเริ่มกันวันที่หนึ่งกันยาเนี่ยงานแรกเลยครับเล่นที่อำเภออรัญจังหวัดสระแก้ว
ค่ะ ค่ะ
อำเภออรัญเปิดวงกันที่นั่น
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
งานเพลงชุดใหม่ตอนนี้ เมียผมสวยฝากใครเดี๋ยวไม่กี่วันจะได้ดูใน YouTube นะฮะ โดยอาจารย์สมชายเทียนชัยทำดนตรี
ค่ะ
ก็จะเป็นสไตล์แบบรูปแบบของของรำวงรำวง
อืม ค่ะปกตินะคะหนูดีเจต้นน้ำเนี่ยนะคะอย่างที่รู้จักกันมานานนะพี่เนาะหนูเป็นคนละลานะแต่วันนี้จะเรียบร้อยนิดนึงเพราะว่าเรามางานฌาปนกิจ
ครับ ครับ
นะฮะของ ตลกไผ่บุรีรัมย์นะคะซึ่งหลายคนรู้จักกันดีเป็นศิลปินตลกที่โด่งดัง
ตลก ครับผม ครับ
นะคะแล้วก็เรียกว่าเล่นมานานแล้ว
ใช่
นะคะไม่ทราบว่าพี่ไผ่เนี่ยแกอยู่ในวงการมาพอจะทราบคร่าวๆไหมคะว่ากี่ปีละ
เพราะว่าไล่ๆรุ่นเดียวกับผมนะฮะเพราะว่าในยุคนั้นในยุคคาเฟ่เนี่ยตลกก็เยอะมาก
จ้ะ ค่ะ
แต่แต่เราเห็นไผ่มาเล่นแล้ว
ค่ะ
ก็ร่วมจะสามสี่สิบปีน่าจะได้แล้ว
โอ้โหนะคะ
ก็ ก็เป็นตลกก็เก่งคนหนึ่งนะฮะแต่ว่าบางทีเหมือนกับเราว่าเราวาสนา
จ้ะ
บางทีไปอยู่ไม่ถูกคณะ
ค่ะ
ไม่ได้ไปอยู่คณะดังในโซนดังก็เลย
อืม
อาจจะไม่ที่เป็นที่รู้จัก แต่ว่าความสามารถเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาเก่งครับผมผมผมเคยดูเขาเล่นเคยเห็นเขาเล่น
ค่ะนะคะ
เป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่งเราก็เสียดายแต่ว่า
ค่ะ
มนุษย์เราก็ต้องเป็นอย่างนั้นทุกคนต้องไป
นะ
อ่าต้องคนต้องไปแล้วก็
อ่า จ้ะ
ขอให้พี่ไผ่ไปสวรรค์ไปอยู่ชั้นดาวดึงส์เลยนะ
ค่ะ
ขึ้นสวรรค์แล้วสบายแล้วไม่เหนื่อยแล้วได้พักผ่อนแล้ว
โอเคจ้าโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่สุขสันต์ วันสว่างมากๆเลยนะคะ
จ้าจ้าสวัสดีครับสวัสดี
ยังไงพี่สุขสันต์คะฝากฝากวันที่ที่สองนี้มีอะไรนะคะวันที่สองอีกครั้งนึง
วันที่สองนี่จะเป็นงานของชมรมชาวปากใต้อำเภอปากพนัง
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ว่าเขาจัดก็จัดที่สมาคม
แรง อ่าให้ไอ้แหลงใต้นิดหนึ่งเชิญชวนพี่น้องมาร่วมงานแหลงใต้
ครับ เชิญ พี่น้องพี่น้องชาวใต้ครับเชิญครับ
ค่ะ
ชาวใต้ที่อยู่แถวๆกรุงเทพครับวันที่สองธันวาคม
ค่ะ
เดี๋ยวไปเล่รำวงผมไปรำวงกับผมที่สมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ถนนกาญจนาครับ
จ้า ค่ะค่ะ
อยู่กรุงเทพนี่ครับ ส่วนชาวใต้ที่อยู่สระแก้วอยู่อารัญ
ค่ะ
กาวันที่หก ตุลาคมหกตุลาคมนะครับ
จ้า จ้า
รำวงชุดใหญ่เวทพร้อมเวที
โอเค
งานนันทิพย์ของสมาคมจังหวัดใต้
จ้าแล้วเจอกันค่ะเจอเจอกันค่ะ
ครับไปเจอกัน
อยากจะบอกว่าหนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มก็เป็นเด็กใต้เช่นกันนะคะเป็นคนจังหวัดระนองนี่นะคะก็ได้มารู้จักกับพี่สุขสันต์แล้วก็พี่ๆหลายคนที่สมาคมชาวปากใต้
ครับครับ
รู้จักกันค่ะก็ฝากทุกท่านนะคะติดตามผลงานด้วยนะคะกับน้องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ
ครับครับ
ค่ะเป็นทางดีเจแล้วก็เป็นทางตลกด้วยนะตอนนี้นะ
ครับครับนางเล็กยี่ต้นน้ำ
ที่สวยแล้วก็เซ็กซี่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ครับผม
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณพี่สุขสันต์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี